สวัสดีครับผมโน๊ต BP แล้ววันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact เช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมร้านสินค้าหายาก วันนี้ผมเดาว่าน่าจะอยู่ที่ Liyue นั่นไง <laughs> ฮ่าฮ่าแต่ถามว่าอยู่ที่ไหนมันกว้างมากเธอผมเชื่อว่าอยู่ข้างล่าง
용화 를 몰아 낸 창이 맑 고
แถวแถวท่าเรือ จะลงไปดูข้างล่าง Liben ออดิจีผมเห็นไกลๆผมเห็นไกลๆ หัวแอปโป้นั่นไง ไม่ถูกสิ ข่าวการเจรจาที่ล้มเหลว มันควรจะเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้ไม่ใช่หรอ นายไม่คิดบ้างหรอว่าข้อมูลลับที่นายได้มาเป็นข้อมูลที่จงใจปล่อยให้รั่วไหลมาถึงหูนาย เธอหมายความว่าจีซิงใช้วิธีนี้เพื่อควบคุมนักธุรกิจรายย่อยอย่างนั้นเหรอ จากประสบการณ์การเดินทางของเรา นายคนเดียวนั่นแหละที่ถูกหลอก ฮะ ฉันถูกนิ้งกวงหลอกเหรอ ของที่ให้มาก่อนหน้านี้คงไม่ขอคืนหรอกนะ นักธุรกิจอย่างเรายึดถือความซื่อสัตย์เป็นหลัก เมื่อทำการค้าไปแล้วจะไม่กลืนคำพูดตัวเองแน่นอน แต่ว่า เฮ้ออย่ายอมแพ้นะ ชีวิตยังเหลืออีกตั้งเยอะ คุณพูดถูก ใจฉันโลภเกินไป จีซิงเป็นนักธุรกิจที่ดูแล Liyue ทั้งเมือง พวกเขาจะมาทำกำไรจากสินค้าทั่วไปที่ทุกคนต้องใช้ในชีวิตประจำได้ยังไงกันล่ะ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ควรกักตุนสินค้าพวกนี้ เพื่อนตัวน้อย วันนี้คุณก็ได้เห็นการเติบโต และการพังทลายของอาชีพฉัน หวังว่าคุณจะได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ และจำมันไว้ในอนาคต บทเรียนคืออย่ามาเป็นพ่อค้า <laughs> เฮ้อ ฉันขอสงบสติเงียบๆคนเดียวเถอะ วันนี้ธุรกิจยังต้องดำเนินต่อไป ถึงเก็บของพวกนี้ไว้ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก วันสุดท้ายคุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร เมื่อวานฉันก็ลืมเปิดกล่องของขวัญน่ะ วันนี้ฉันต้องไม่ลืมน่ะ ซื้อหวยบะถูก เดาว่ามันเป็นหัวไชเท้าแน่นอนน่ะ10 อันนะ ขอแลกของขวัญก่อน ปึ้ง โอ้ ฉันต้องการอยู่พอดีเลย หนังสือ up skill โอ้ก็ไม่เลวนี่ หินตีบวก อาวุธ ครบแล้ว จบข่าว สำหรับจุดฟาร์ม Radish เนี่ย หรือว่าหัวไชเท้าเนี่ย คุ้นๆว่าที่สปริงเวลเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าสปริงเวลอะเมื่อวานก็มีแครอทใช่ไหม หัวไชเท้าก็น่าจะมีนะ ปกติมันจะเป็นสวนตรงนี้อะ มันจะเป็นสวนแครอทกับหัวไชเท้าอะตรงเนี้ย ตรงแถวแถวบ้านหลังเนี้ย แต่ผมน่าจะเก็บไปแล้วอะไม่มีสักอันเลย แต่ผมเชื่อว่ามันมีนะ นี่ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่มี3หัว 1 2 3 ตรงนี้ก็มีบ้านนะ ลองไปดูแถวๆนี้ไหม3หลัง นี่มีตรงนี้ มีตรงดอนไวเนอรี่ ตรงบ้านหลังนี้ มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 4 หัว เมื่อกี้เป็น 3 7 แล้ว เหลือแค่3หัวเอง ไอ้เปล่งประกายเนี่ย กดตรวจสอบให้หมด เผื่อมันมี ลองไปอีกหลังหนึ่ง หลังนี้น่าจะมี มันต้องมี โหย ขอให้เป็น นั่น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 8 9 10 11 ให้มาเกินครับ ครบแล้ว โอ้ยโหนี่แครอทอันนี้แครอทจำไว้นะ โหรู้งี้มาตรงนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้วเนี่ยเมื่อวานอะแครอทมีนี่เพียบเลยสรุปว่าหัวไชเท้ามีตรงดอนไวเนอรี่มีบ้านหลังนี้กับบ้านหลังนี้สองหลังตรงนี้มีแครอทด้วยแล้วก็ถ้าไม่พอก็ไปหาที่สปริงเวลได้แถวๆสองหลังเนี่ยถ้าใครไม่ครบก็มาหาตรงนี้ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับและอย่าลืมเปิดกล่องสินค้าหายากด้วยนะครับ